ในการลง YouTube ก็จะเป็นภาพแบบ lyric เป็นภาพนิ่ง
อืมนะคะ
ค่ะช่วงนั้นยังไม่มีทีมงานเลยค่ะ
โอ้นะครับแล้วช่วงไหนปีไหนหนูเริ่มมีค่ายเพลงหนูเริ่มมองหาค่ายเพลงไหมอยากมีค่ายเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงของตัวเองหรือค่ายเพลงอื่นแต่ว่าอยากให้คนอื่นเขาสร้างสรรค์งานให้มองหาหรือยังตอนนั้นช่วงนั้น
ช่วงนั้นหนูก็หนูช่วงแรกหนูมองหาอยู่นะคะแต่ว่ามาเจอมันมีช่วงหนึ่งที่หนูมาเจอพี่อีท
อีท
บ่าวข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อีท
อีทบ่าวข้าวเหนียวเฮ้ยชื่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยนัดกันเป็นมั่นเป็นหมอว่าจะมาสัมภาษณ์นักร้องผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวเราแย่งซีนก่อนนะครับเอาล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ธนาฟ้าประทานพรนะครับมารายการอีทบาร์ข้าวเหนียวพาเลาะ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 เอ๊ะเป็นท่าใหม่งงอะเซ่งงละสินะครับวันนี้เรามีแคมเปญพิเศษนะครับมาที่วัดเทียนถวายแล้วก็จะมาเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของนักร้องหน้าหวานน้ำเพราะแต่อุบไว้ก่อนกันละกันว่าเธอคือใครแต่อีทบ่าวข้าวเหนียวเจ้าของรายการยังมาไม่ถึงวันนี้ขออนุญาตเปิดรายการคนเดียวฮุบรายการก็แล้วกันถ้าเกิดถ้ามาที่หลังมารอบหลังเนี่ยให้เข้าซีนเลยแล้วกันไม่ต้องบอกกล่าวแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับว่าน้องคนเนี้ยคนสวยคนเนี้ยจะมากันหรือยังเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
อุ้ยทันไหมน้อนี่อ๋อ
หมดแล้วน้องน้ำหวานมาหรือยังน้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ใช่หรือเปล่าน่ะใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แป้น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 อยู่สงสัยจะเป็นน้องน้ำหวานแน่เลยอ้าวมาแล้วโอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ธนา สวัสดีค่ะ
โอ้ยคิดว่าจะมาไม่ทัน
หนูว่าหนูมาเร็วอยู่นะพี่ธนามาสายเหรอเนี่ย
ที่ ไม่ก็หนูมาไม่ทันเองเอ้ย
อ้าว
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาสวัสดีแฟนรายการทางบ้านก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำหวานนราทิพย์ฮักฮักมิวสิคค่ะ
กับรายการอีทบาร์ข้าวเหนียวพา
อีทบอกข้าวเหนียวพาเลาะ
ละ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 เอ๊ะท่าใหม่ของเราใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นท่าคิดใหม่สดๆเลย
ใช่ใช่ใช่วันนี้หนูมาทำอะไรมั่งวันนี้
วันนี้หนูนัดพี่อีทกับพี่บ่าวธนาค่ะ
พี่บ่าวธนาพี่บ่าวธนามาแล้วแต่พี่บ่าวอีทยังไม่มา
อ๋อค่ะ นั่นสิพี่อีทมาสายไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราดำเนินรายการไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยก่อนแล้วกันมาสิบกิโลแล้วนะคะเจอร้านที่เราจะไปนั่งคุยกันหรือยังนี่
ไปค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว
โอ้เอ้า
นี่เลย
ร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านเฮียชัยก๋วยเตี๋ยวเค็ม
อ้าวเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าไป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 
ไปเลยค่ะ หา
ตรงน้ำหวานแน่ใจใช่ไหมร้านนี้อร่อยที่สุดในโลกแล้ว
อุ้ยแน่นอนค่ะหวานเคยมาชิมแล้ว
อ่าโอเคงั้นไปเลยเรียกเลย
พี่ชัยสวัสดีค่ะ
เฮียชัยสวัสดีครับ
อ้าวหมดแล้วเหรอคะว้า
เอาตายแล้วจะมากินก๋วยเตี๋ยว
นี่เพิ่งเที่ยงกว่าเอง
ว
ทำไมหมดีไวจังเลยคะพี่ชัย
โอ
ว้า
้ ยไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตนั่งคุยน้ำดื่มมีไหมครับเฮียชัยเอาแล้วไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตนั่งคุยกันชิวๆนะครับขอบคุณเฮียชัยก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้ดื่ม
อ้าว ค่ะ ค่ะ อืม
หวานเอ้ยดูสิพาพิจารณามา
นี่เราโชคดีใช่ไหมเนี่ยโชคดีนะ
โชคดีนะได้พื้นที่โอเคได้สุดพื้นที่แล้วกันเอาล่ะน้องน้ำหวานมาเข้าเรื่องกันแล้วกันเนาะวันนี้รายการอีทบ่าวข้าวเหนียวพาเลาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอพาน้องน้ำหวานมาพูดคุย
ค่ะ
แบบชิวๆหมดเปลือกเจาะลึก
เปิดหมดเปลือก
ใช่ดราม่าบอกหมดไหม
<chuckles> บอกหมดค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมทางรายการทางบ้านแล้วกันครับวันนี้ อีทบ่าวข้าวเหนียวพาเลาะนะครับจริงๆแล้วต้องเห็นอีทบ่าวข้าวเหนียวนั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เปิ้ลไปไหนก็ยังบอก
เปิ้ลมาสาย
อ่ามาสายใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามาช่วงระหว่างกลางรายการเดี๋ยวเชิญนั่งเลยเนาะ
ค่ะ
เอาล่ะน้องน้ำหวานเราได้ที่นั่งคุยกันแล้วนะครับนะตอนแรกว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวมาอุดหนุนเฮียชัยแต่สุดท้ายของหมดแล้วเราไม่ได้บุญหรือของก็หมดก่อนน้องน้ำหวานหิวเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้น้องน้ำหวานมีคิวนัด
ค่ะ เสียดายเลย หิวเลย แต่ อดใจไว้ก่อน
กับพี่อีทมาที่วัดเทียนถวายเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดคุยงานเพลงล่าสุด
ใช่
เดี๋ยวเราขออนุญาตถามไปถึงนู่นเลยอดีตก่อนที่จะมาเป็นน้ำหวานฮักฮักมิวสิกก่อนที่จะมาเป็นน้ำหวานนราทิพย์ หนูเป็นคนที่ไหน
หนูเป็นคนสกลนครค่ะ
สกลนครเหรอ
ใช่
ว้ายเป็นคนกรุงเทพไม่ใช่เลยนะครับก่อนที่หนูจะมีความฝันที่อยากจะร้องเพลงหรือมีแนวคิดเรื่องของการทำเพลงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหนูจำได้ว่าหนูเริ่มร้องเพลงเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
สาวก็ <chuckles> ตั้งแต่เด็กนะคะ
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเพลงแรกที่หนูฮัมเพลงเพลงอะไร
ใช่ใช่ค่ะ เพลงรักสลายดอกฝ้ายบาน
เฮ้ยของพี่จินดิเอ้ย
ใช่ค่ะ
ขอสักท่อน
ค่ะ
ว้ายพอจังเลยยังโอ้ย
อ่า <chuckles>
อ่าร้องเลยค่ะร้องเลย
ค่ะ งานดอกฝ้ายเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักนั้น
อ่ะพอละเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เฮ้ยพูดเล่นนะครับอันนี้เป็นเพลงแรกที่หนูหัดร้องเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ <chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
จำได้ไหมว่าเพลงนี้หนูร้องตอนกี่ขวบ
หนูจำความได้อะค่ะ
อืมจำความได้
ตอนนั้นยังยังเด็กอยู่เลยแต่ว่าหนูใช่ค่ะตอนช่วงประถม
ยังประถม อ่าที่ใช่ทีนี้หนูเป็นลูกเกษตรกรไหมเป็นลูกชาวไร่ชาวนาไหม
ชาวสวนค่ะ
อ๋อที่พี่ถามอย่างนี้เพราะว่ามันมีเพลงหนึ่งที่พี่เคยฟังหนูเพลงสู้บ่ถอยมันเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่หวังกับลูกสาวลูกชายเพื่อที่จะเอาความฝันไปทำงานในกรุงเทพกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองหนูเป็นอย่างนั้นเลยไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยไหมคะ
ชีวิตหนูก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
เป็นอย่างนั้นเลยอืมเอาล่ะที่บ้านทำไร่ทำนาด้วย
สู้
ทำนาเป็นไหมทำนาเป็นไหม
ใช่ค่ะ ทำเป็นค่ะ
เอ้ยหน้าตาสวยๆอย่างนี้ทำนาเป็นคุณผู้ชมเชื่อไหมเดี๋ยวมีโอกาสไปเยี่ยมบ้านน้องอ่าน้ำหวานอนาคตเร็วๆนี้นะครับทำนาเป็น
ค่ะ ชื่อ ใช่ค่ะ
เกี่ยวข้าวเป็น
เป็นค่ะเป็นหมดเลยดำนาเป็น
ดำนาเป็น เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็น
เป็นหมดเลยค่ะช่วย
เอ้ยคนที่สวยอย่างนี้ทำเป็นด้วย
สมัยแต่ก่อนก็คือช่วยต้องช่วยพ่อแม่อะค่ะค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดา เหรอก็แสดงว่าครอบครัวก็เป็นฐานะปานกลางมีนามีไร่อะไรต่างๆทำนาเนาะครับแล้วหนูเนี่ย
สมัยเรียน ใช่
ร้องเพลงประกวดช่วงไหน
ประมาณตอนสมัยประถมค่ะ
ประถม
ปปหกป
เฮ้ยคุณผู้ชมเริ่มซอแววตั้งแต่ประถมไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับ
ปสี่ปหก ค่ะ หนูเป็นนักร้องของโรงเรียนนะคะ
นานเป็นไงล่ะแล้วเพลงเพลงแรกที่หนูเข้าประกวดหรือว่าโรงเรียนส่งเข้าประกวดเพลงอะไรอย่าบอกนะเพลงพี่จิน
เป็น โบรักสีดำค่ะของพี่
เฮ้ยโบรักสีดำของแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ขอจักท่อน
ค่ะ ค่ะอ่า
เฮ้ยเพราะจังเลยยัง
ไม่ ยังวันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
พอแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์
เอา
<laughs> ขอบคุณแม่นางสิริพรอำไพพงศ์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องน้ำหวานนะครับ
<laughs> ค่ะ อันนี้คือหนูชนะระดับอำเภอนะแต่ว่าพอไประดับจังหวัดหนูก็ตกรอบ
อ๋อ ตกรอบแต่ตกรอบในวงที่
ค่ะ อันนี้ของโรงเรียนสมัยตอนประถม
อ๋อของโรงเรียนใช่ไหมอืมแสดงว่าหนูมีความชื่นชอบบทเพลงทั้งลูกทุ่งแท้และหรือจะเป็นลูกทุ่งอินดี้ทางภาคอีสานก็หลายเพลงด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วทีนี้หนูเนี่ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือว่ามาศึกษาในกรุงเทพหรือว่าจบที่ที่นั่นเลย
หนูเรียนที่สกลนครแล้วก็มาจบที่กรุงเทพค่ะตอนสมัยปตรี
อืม อ๋อแสดงว่าหนู อ๋อหนูมาเรียนปริญญาตรีที่กรุงเทพนะครับ
ย้ายย้ายมาที่ ใช่ เรียนครึ่ง
อ๋อเหรอครับ
เรียนที่เอ่อปตรีปีแรก
อืม
อยู่ที่สกลนครค่ะแล้วก็ย้ายมาที่กรุงเทพ
เหรอฮะ เดี๋ยวถามนิดนึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับกำลังชมรายการอยู่เนี่ยอยากรู้ว่าน้ำหวานเนี่ยชื่อดั้งเดิมเลยไหมหรือว่าหรือว่าหน้าหนูหวานแล้วพ่อแม่ตั้งเลยหวานตั้งแต่เด็กเลย
น้ำหวาน <laughs> น้ำหวานนราทิพย์เป็นชื่อน้ำหวานคือเป็นชื่อชื่อเล่นนราทิพย์เป็นชื่อจริงของหนูค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
ชื่อเล่น
ใช่ค่ะ
ชื่อเล่นก็จริงๆเลยแต่ชื่อจริงๆก็คือจริงๆเอ๊ยยังไงวะเนี่ย
ใช่ค่ะ จริงๆเลยค่ะ
<laughs> หน้าหวานๆอย่างเงี้ยนะครับเหมาะสำหรับชื่อน้ำหวานแล้วล่ะนะหน้าหวานๆอย่างเงี้ยไปชื่อน้องน้ำเค็มน้องหน้านั่นไม่ใช่ไม่ถูกต้องเออใช่ไหมครับเอาล่ะเดี๋ยวพอเราก้าวมาในกรุงเทพนะครับ
เอ๊ะยังไงเยอะ <laughs> ค่ะ
เรียนด้วยทำงานด้วย
ค่ะ
ร้องเพลงด้วยไหม
ร้องเพลงเป็นงานเป็นงานอดิเรกค่ะเป็นเป็นความชอบส่วนส่วนตัวเลย
อดิเรก อืม พอมาอยู่กรุงเทพอ่ะหนูเข้าเมืองกรุงหนูก็ต้องร้องเพลงลูกทุ่งแท้สิแต่หนูทิ้ง
เป็นเป็นลูกทุ่งอินดี้มากกว่าค่ะ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไทยไทยแท้ๆเลยจะหนูหนูจะไม่ค่อยถนัด
จะไม่ค่อยถนัดโอ้นะครับ
ค่ะ หนูจะออกอีสานอินดี้ค่ะ
อืมแล้วหนูเนี่ยในระหว่างที่หนูเรียนด้วยทำงานด้วยหนูได้ทำซิงเกิลเป็นของตัวเองไหมสร้างฝันไหม
ทำค่ะเป็น
อืม
มีมีซิงเกิลแรก
เฮ้ยจริงดิ
ที่ ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ทำเองร้องเองนักเลงพอน่าน
ไม่อ่าก็คือ
<laughs> เออ
หนูได้ไปพบอาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์ติงลี่อ่อนศิลา
อาจารย์ติงลี่อ่อนศิลาเอ้ยเคยได้ยินอยู่เคยแต่งเพลงอะไรเคยเป็นเจ้าของเพลงไก่บากโจ้นโอ้ยต้องขอบคุณ
ค่ะ ไก่บักโจ้นค่ะ อาจารย์แต่ง
อาจารย์ติงลี่ที่มองเห็นนะครับแววของน้องน้ำหวานนราทิพย์นะครับ
ค่ะ อาจารย์เป็นแรงบันดาลใจหนูเลยว่า
แรงบันดาลใจด้วย
ถ้าเกิดเธออยากเป็นนักร้องเธอต้องมีเพลงเป็นของตัวเองซิงเกิลแรก
อืม นานนะครับซิงเกิลแรกเลย
แล้วก็ ทำให้หนูได้มีชื่อเพลงว่าไปให้พ้น
เฮ้ยเพลงเขาว่าไปให้พ้นเนี่ย
ใช่ค่ะเพลงแรก เป็นชื่อ
อาจารย์แต่งให้ดูดูหน้าตาน้องนั่นนี่นู่นแล้วแต่งให้เลยหรือว่าหนูไปคุยกับอาจารย์ว่าหนูอยากได้เพลงเป็นแบบนี้
หนูต้องการชื่อเพลงว่าไปให้พ้น
อ่า อ้าวเหรอ
หนูตั้งคอนเซ็ปต์ทุกเพลงที่หนูให้อาจารย์แต่งหนูหนูจะ
ไปให้พ้นเนี่ยเป็นเพลงเร็วหรือเพลงช้า
บอกชื่อเพลงหนูต้องการชื่อเพลงประมาณนี้ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเพลงเร็วหรือเพลงช้า
เพลงช้าค่ะ ไป ไป เราจบกันเสียที กี่เดือนกี่ปี อย่าเจอหน้ากันอีกเลย ค่ะเป็นเพลงแรก
อืม นะเพลงนี้ถ้าเกิดว่าถ้าคนที่ชมรายการอีทบ่าวข้าวเหนียวพาเลาะอยู่ในขณะนี้หรืออยากไปชมยังอยู่ใน YouTube ไหม
อยู่ค่ะ
อ่ะพิมพ์คำว่า
เป็นช่องอ่าไปให้พ้นน้ำหวานนราทิพย์ค่ะ
อืมไปชมกันนะครับแล้วหลังจากนั้นซิงเกิลที่สองซิงเกิลที่สามตามมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ
ก็มีเพลงหวานใจใครสักคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคนแต่งคนเดียวกันไหม
คนแต่งคนเดียวกันค่ะประมาณสิบกว่าเพลงค่ะประมาณเป็นอัลบั้มหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โห สิบกว่าเพลง โอ้เท่ากับว่าช่วงระหว่างเรียนด้วยทำงานด้วยเนี่ยหนูทำซิงเกิลมีแรงบันดาลใจทุนตัวเองอ่า
ค่ะ
ความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยให้อาจารย์ติ๊งลี่สร้างสรรค์บทเพลงออกมา
ค่ะ เป็นเป็นไอเดีย
อ่า
บางคำหนูคิดไอเดียเอ่อช่วยอาจารย์ว่าอาจารย์หนูคิดคำนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะก็อาจารย์ก็
อืม เออไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะคุยกับครูเพลง
อาจารย์ก็เอาไปแต่งเป็นเพลง
โอ้ไม่ธรรมดานะคะอืม
ให้ ค่ะ
โอเคดังนั้นแล้วบทเพลงต่างๆที่หนูทำเองเนี่ยเกือบสิบกว่าเพลง
สิบกว่าเพลงค่ะ
อ่าแล้วมีโอกาสไปออกไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนไหมมีใครเชิญไปนู่นไปนี่ไหมหรือมีคนมาแมวมองเอ้ยเธอเว้ยมีไหมมีไหมมีไหม
จ้า ก็ยังค่ะช่วงแรกๆก็ยังยังค่ะ
ยังเหรอ
แต่ว่าคือตอนแรกอ่ะหนูจะมุ่งมุ่งทำเพลงตอนช่วงแรกๆค่ะ
อื
เพราะว่าหนูยังไม่มีทีมงานเลย
ม อ๋อ
มาแบบ หัวเดียวกระเทียมลีบเลย
เดี๋ยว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  ตั้งแต่หนูทำเพลงมาสิบกว่าเพลงหนูไม่มีทีมงานเลย
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยโดดเดียวเดียวเดียวได้เออ
หนู หนูให้ให้น้องที่รู้จักที่เขาทำดนตรีด้วยกันกับอาจารย์ติงลี่ค่ะให้น้องเขาทำ
เออ เหรอคะ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามีความสามารถนะเนี่ยอืมนิดหน่อยนะคะ
YouTube ให้แล้วก็หนูก็ อ่า ค่ะ ในการลง YouTube ก็จะเป็นภาพแบบ lyric เป็นภาพนิ่ง
อืมนะคะ
ค่ะช่วงนั้นยังไม่มีทีมงานเลยค่ะ
โอ้นะครับแล้วช่วงไหนปีไหนหนูเริ่มมีค่ายเพลงหนูเริ่มมองหาค่ายเพลงไหมอยากมีค่ายเพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงของตัวเองหรือค่ายเพลงอื่นแต่ว่าอยากให้คนอื่นเขาสร้างสรรค์งานให้มองหาหรือยังตอนนั้นช่วงนั้น
ช่วงนั้นหนูก็หนูช่วงแรกหนูมองหาอยู่นะคะ แต่ว่ามาเจอมันมีช่วงหนึ่งที่หนูมาเจอพี่อีท
อีท
บ่าวข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีทบ่าวข้าวเหนียวเฮ้ยชื่อนี้คุ้นๆเจ้าของรายการแล้วนี่นะ
พี่อีท ใช่ค่ะพี่อีท ใช่ค่ะ
มายังเนี่ยตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรแอบคุยกันก่อนแล้วกันเออเออแอบแอบอ่ะมาเจอเขาตอนไหนล่ะ
มาเจอพี่อีทเนี่ยพี่อีทยังไม่มา ค่ะ มาเจอเขาเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วค่ะ
เฮ้ยมันโดนแล้วนะเฮ้ยแปลว่าไกลนานแล้วให้โดนแปลว่าสายสารนะเออไปเจอเขาตอนนั้นเขาเป็นอะไรเขาเป็นเจ้าของค่ายหรือเขาเป็นนักร้องหรือเขาเป็นทำกิจการอะไร
โดนแล้ว นานแล้ว ค่ะ พี่อีทตอนนั้นเป็นเป็นศิลปินอยู่ค่ายค่ายหนึ่งค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยพี่อีทเป็นศิลปินเหรอเขาเขาร้องเพลงอะไรอ่ะอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแล้วก็ต้องถามเขาเดี๋ยวต้องถามเขาต้องถามเขา
ใช่ค่ะ พี่อีทก็เป็น เอาอย่างนี้ต้องไปฟังต้องไปฟัง ค่ะต้อง
ในขณะนั้นเจอเขาที่ไหนเจอเขาในเฟซเหรอ
ต้องรอ ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
อ๋อเจอแล้วเออมองภาพเขายังไงคนนี้น่าร่วมงานด้วยน่าจะมีแนวคิดหรือมีความคิดสร้างสรรค์ตรงกันถูกไหม น่าจะสร้างสรรค์งานด้วยกันได้ติดต่อเข้าไปไหมหรือหรือว่าใช้เวลาที่เห็นเขาเนี่ยนานแค่ไหนกว่าจะติดต่อเข้าไป
ค่ะ ก็ ใช้เวลาอ่ารู้จักพี่อีทเนี่ยคือหนูหนูรู้จักพี่อีทจากค่ายค่ายนั้นแล้วเนี่ยคือพอพอได้รู้จัก
ค่ายค่ายหนึ่ง
ค่ะค่ายค่ายหนึ่งเป็นค่ายแรกที่
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นพี่อีทอยู่ค่ายนั้น
ใช่ค่ะหนูก็มาอยู่ค่ายนั้นเหมือนกัน
อืม อ๋อเหรออยู่นานไหม
ค่ะ ประมาณ ไม่ไม่นานค่ะประมาณปีสองปี
อืม ช่วงระยะเวลาหนึ่งอืม
ใช่ระยะเวลาหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นพี่อีทไปอยู่ไหนแล้วยังไงแล้วหนูติดตามเขายังไงแล้วหนูมาร่วมงานกับเขาตอนไหน
ค่ะ